สวัสดีครับผมต้าสต๊อกศิลป์ครับ
สวัสดีครับผมยอดไพสต๊อกศิลป์ครับ
รวมกับ
จันบอยสต็อกสินครับ
เฮ้ยเฮ้ย รายงานตัว สวย
อาจารย์ช่วยอาจารย์ช่วย
อาจารย์ช่วยสต็อกสินครับ
แล้วก็
อาจารย์ปอสต็อกสินครับ
ตอนนี้นะครับเฮาจะไปกินร้านไหนก่อน
ร้านน้องโบ
ร้านโบน้องโบร้านน้องโบนะครับ
โอ้คุณนายสมกเนี่ย
สมกสุดยอด
โบก็เหม็นเหรอ
ตอนนี้กำลัง
เป็นอาจารย์ช่วยครับ
รอ กำลังรอทีมงานนะครับเตรียมการนะ มื้อนี้เฮาสิมากินเกียงเฮา
กิน ก้อยขม ต้มแซ่บ
อยู่ร้านไหนร้านไหน
แล้วตอนนี้เขาต้องแล่นดอมครับเขาต้องแล่นดอมกันครับ
ครับตอนนี้แต่ละคน
ในคนใหม่เขาคอแล้วนะครับ
แต่ละคนแต่ละคนมีดีกรีนะครับเดี๋ยวเข้าไปเลยครับไปไปร้านเลยครับ เอ่ออุปกรณ์เป็นอะไรครับ
บอกเลยครับตอนนี้ ซีเรียสนิดหน่อย
ครับ แฟนแฟนแฟนเมานะครับ แล้วก็มีการอาการซีเรียส ครับตอนนี้เดี๋ยวผมผมสิเข้าไปร้านเลยนะครับตอนนี้หมูรอดแล้วครับไปแล้วครับ ครับผมตอนนี้กำลังสั่งเมนูอาหารนะครับ
อยากว่าไปเลยครับ
ตอนนี้จานบอยอย่างน้ำยาครับ ไปแล้วครับ อ่ามีใบรุ่นก่อกวนนะครับ
ไปกวนเขาจะผมกันมากเขาจะ
เฮาสั่งเมนูครับอาจารย์สวยเป็นคนเขียน
ไอ้คนนึงเมนูไอ้คนนึงนะย่างเสือ แดดเดียวเดี๋ยวเดียวต้มขมกินข้าวกินน้ำอะไร กินทอดกินเลยหนึ่งหนึ่งยังไงตอนนี้เล็กมุดเงินอันเดียวเดียวกินกินก้อยเนี่ยเฮ้ยอะไรไหมซอยจุ มันขาดอยู่ซอยจุเอาระบอกก้อยข้างในไหม บ่เอาเอาก้อยข้างในบ่ ซอยจุเอาอยู่บ่เอาแล้วเลยก้อยตับหนึ่งเมนูตับหวานกูนี่ย่างย่างเสือหมกเยี่ยมแดดเดียวนี่ก้อยตับหวานบ่ครับ ฮัลโหล มีแต่ก้อยข้างในมีมีมีก้อยตับอยู่ก้อยตับก้อยตับก้อยตับ ได้ได้ครับ เอาเลยครับ ก้อยตับหวานนะครับ
เดี๋ยวเฮากับซิล่อเมนูนะครับ กำลังเห็ดอยู่
อาจารย์สวยไปส่งครับ
ตอนนี้เฮากำลังส่งเมนูเข้าไปแล้วครับเดี๋ยวรอติดตามครับ
เจ๊
ว่าจะมีเมนูอย่างเนี้ย
หวานนะครับ
มาแล้วนะครับ ออเดอร์แรกของเฮาครับ
อาหารว่างครับพี่น้อง
ว่างนะครับจานก็ว่าง แม่ค้าคนสวยนะครับ จาก
แกเราก็ยิ้มหวานนี่แหละ
ครับ
แม่เราขายก้อยผมกันเลย
ขอ ขอแบบหวาน
หวานหวาน หักน้ำตาลปี๊บ
หวานบอกหวานโอเคนะครับ
วันนี้ทีมงานสต๊อกศิลป์เอามาสี่คนนะครับคอมสต๊อกศิลป์แล้วก็พี่กินที่แรกมาหาซอยจุนะครับ กำลังรออาหารครับ อยู่ร้านน้องโบมหาสารคามนะครับผู้ใดมากับ แวะได้นะครับสปอนเซอร์กับเขาแล้วแต่ว่าเนี่ย
มาแล้วครับเมนูแรกของเรา
อันนี้ของแสดงจานสวยครับ
จานสวยกินบ่ได้ครับเพราะว่าเพิ่นจัดฟันมาครับ
อ้อมหัว
หัวเล็กหัวเล็ก
ไม่ได้จัดฟันเนี่ยมันขึ้นแต่จัดนี่กันเลย
หัวเล็ก เขาแก้วบ่ได้นี่ แก้วโดนบ่นั่นนี่ แล้วรอเมนูอีกเมนูต่อไปครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอย่าเข้า
อย่าพากินครับ
มาแล้วครับเมนูที่สองครับเมนูหยัง
ออมมามครับ
ออมยังก่อน
ออมมาม
ออมหม่ำนะครับเดี๋ยวรออีกจักเมนูก่อน
อยู่ประมาณสามรายการ
อีกสามรายการนะครับเดี๋ยวตอนนี้นั่งถ่ายกันครับสิ้นสิ้นแห่งไว้เลย
การเจียมตะกร้าเองครับกินก้อนหมู
สิ้นสิ้นสิ้น
ถ้ามันถือยาพิษตีถือก้อน
จานเจียมสต๊อกศิลป์จากละเอียดนะครับบอยบอยชื่อบอย
อุ้ย
อันนี้จานสวยมาจากกันตลาดเอ้ยจานช่วยมาจากก่อน
เกิดว่าชื่อบ่อย มัดเมงมัดเมง
มาจากกันกันตะลุ่มเนาะกันตะลุ่มเนาะ อุทุมพรอุทุมพรเอ้ยใกล้ใกล้กันเฮาอันนี้ยาโสความคำเตยนะครับแล้วก็ผม ขอบ้าง
ตาตาความธรรมดา
มาแล้วครับเมนูที่สองเฮา
ความ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเดียวเลย
ก้อยตับ ใครใครดีด้วย ครับผมเอ่อแล้วก็ก้อยข้างในเนาะเออก้อยข้างในเฮา
ไปตัดใส่ดนตรี มีอย่างไรครับจานสวยครับ
อ่ามีตาบานครับกับ อ่าสามสิบกีบ
สามสิบปี
อ่าสามสิบกีบ
มันสกุลแล้ว
กับขั้นขั้นแท่หน้า อันนี้สุดยอดเลยครับ
เมนูต่อไปครับเมนูอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้อ้อมมาม
อันนี้ออม อันนี้อันนี้ออมมัม
อันนี้อันนี้ต้มโอ้ย
โอ้ตรงกับความมากกว่ากัน เอาเดี๋ยว
สังเกตได้ไงครับพี่น้องอ้อมสิผักหลายครับแต่ว่าต้มนี่สิผักหน่อยกว่า
เดี๋ยวอันนี้ผักบัวหลายไปไหนเดี๋ยวนี้ขึ้นหลายเนี่ย
ได้ยังไง
ซีมครับอาจารย์สวยซีม
แซ่บ
แซ่บ
สุดยอดยอด
แก้ว อ่ะ เอาพี่น้องมาครบแล้ว
เออนี่จะเป็นออมนี่
ครบแล้วบ่
ครบแล้วครับเหลือย่างเสือครับ
เหลือย่างเสือนะครับเหลืออีกเมนูเดียวนะครับเป็นหนึ่งครับล่อกัน
หาก็หาก็ครับ
มาแล้วครับ
เมนูทรงไทยครับพี่น้อง
ไอ้ยังครับ ย่างเสือ
อาหารเสือ
ครับผมตอนนี้เมนูของเรากับครบแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวให้จานสวยซิมก่อนนะครับอันนี้ซิมซิม
ถือถือขาดบ่ได้
ซิมก่อนเฮ้ยมาของมาของมาได้เนี่ย เดี๋ยวเอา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 
อันนี้
ซิมแบบบ่ใส่ข้าวเหนียว
เอาเอาเอาแบบเปล่าๆครับ
อันนี้
ไอ้ที่ตะเกียบกินอะไรนะกินด้วยกันกับยาตัวป่ะ
ตับบานครับก้อยตับบาน
นี่กินข้าวบาน
อ่า
ของดีที่สุดในหัวโอ้แม่งมันหลายหัวเดี๋ยวหมูไปได้กินน้ำหามเลยอะ อันนี้ตาหวาน
ตับหวาน ซิมโดยอาจารย์สวย
จานเจียมนี่
ใส่กระเทียมพร้อม
เห็นแดงๆมาเลยครับจาน
เนื้อตับสด
สุดยอด สุดยอดเขาล่ำโต
ปรุงได้ที่พอดีผมอำลำ
ได้ที่พอดีโอเค
เอาลองเบิ่งกัน
เอาละจานเจียม
จานเจียมเห็นแดงๆมาเลยนะครับ
โพนทอง เอาน้ำนะ
บอดี้มักปลาไฟแดง
เฮ็ดแดงๆมาเลย
บ่เป็นหยัง
เป็นยังครับ
บ่ได้เด็ดของ
เออ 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 เออ
เอ้ย
นี่แหละครับปอบ บ้านบ้านผมเอิ้นซกเลยครับบ้านจานเจียมเอิ้นยังก่อนไอ้พลทอง
โซเลีย
โซเล
โซเลโอ้ยบ่คือหมู่แหละบ่คือหมู่คือบ่ได้
บ่ได้ บ่ได้ เอิ้นบ่ได้เอิ้นโซเลบ่ได้เอิ้นโซเลนะคอมเมนต์ให้เบิ่งเด้อ
ต่อไปเป็นเมนูอย่างเอา
เอาพวกนี้ก่อนแห้งๆก่อน
เอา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 มามามา
เอาลงมา
แหงมองได้ปะ
อ่า ลวกมาบ่
เอามามา
อ้อมม่ามอ่าอ้อมม่ามเอา
อ้อมมา
เป็นอา
ไปไป
อาจารย์สวย
action มา action มา
อาจารย์สวยจะเป็นคนประเดิมคนแรกนะครับ
อันนี้
เริ่มต้นเราสั่งแล้ว
ออมมามนะครับ เดี๋ยวเราสิกิน signature มันก่อน
ครับเดี๋ยวเราเบิ่ง signature มันเป็นจังไดครับ สัว
น้ำนี่พอดี
น้ำพอดี
นัว
โอเค
นัวแบบออมแบบแซ่บอ่ะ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 เดี๋ยวเรามาลองกิน
ครับผม ลองกินนะครับ
ของปวดเลยครับ
อือหือ บูด
บ่แม่นครับ
ต้มพอดีครับบ่เหนียว
จมพอดี
บ่เหนียวบ่เข้า
ครับผม
แซ่บละลายในปาก
แซ่บ
ครับ
การันตีจากอาจารย์สวย ครับผม เอาเมนูอื่นดีกว่า
มาได้แกแดงหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทอดนี่จานเจมจานเจมต้องซิมเนี่ย
เอา แดดเดียวแดดเดียวเพราะว่าอาจารย์สวยแล้วกินบ่ได้
กินมาได้พิษธาตุ
พิษทาดพิษทาดเอาเอา
จานเจมครับ
อาจารย์เจมส์ครับเอาเอาเอาตอนดีๆนะเออ
พอดีพอดี
อ่าพอดีซิม
บ่จิ้มเลย
บ่บ่ใส่น้ำจิ้มเลย
อู้ยมันหลอก
โอ้
พอดีพอดีพอดี
ไปนะครับ
มันหวาน
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะครับเดี๋ยวมา
แล้วกินแล้วแล้วมาบอก
ครับผมเดี๋ยวครับ ครับตอนนี้เราก็กินแล้วเรียบร้อยแล้วครับ พากันอิ่มแล้วเรียบร้อยก็รอเช็คบิลนะครับเดี๋ยวรอมันมาเช็คบิลนะครับ
อันนี้คือปีของเฮานะครับย่างเสือนะครับเจ็ดสิบบาทแดดเดียวทอดเจ็ดสิบบาทต้มขมหกสิบบาทข้าวเหนียวสี่สิบบาทสี่คน อ้อมมันหกสิบบาทก้อยตะบันเครื่องในเจ็ดสิบบาทน้ำแข็งสองถังสี่สิบบาทครับรวมเป็นสี่ร้อยสิบบาทนะครับสี่คนกำลัง เคลียร์บิลนะ
อยากมาละมู
ตอนนี้กำลังจ่ายเงินนะครับ
อันนี้บ่บ่แม่นหรอก นี่อยู่ครับผมบ่ได้กด กสิกรไทยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเกือบโอนเงินผิดบัญชี
จานเจมเคลียร์ครับ
ยังสวยบอกกูเลยกูใส่ตาสด
ศูนย์สองแปดศูนย์สองแปดหนึ่งสามสอง สามสองเก้าหนึ่งหกหกฮะเก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่หก เดี๋ยวก่อนสุจิตาจันแสงสมไอ้แสงใส ใสใสแสงใส กว่าตลอด มันเป็นสี่ร้อยสิบบาทผมโอนร้อยหนึ่งนะครับเราตัดสินใจเงินสดสามร้อยสิบบาทก่อนมาต่อสามร้อยสิบบาท ตอนนี้ก็เช็คเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นจำนวนสี่ร้อยสิบบาทนะครับ อิ่มกันนะครับ จากทีมงานสต๊อกศิลป์
ครับตอนนี้เฮาก็กินแล้วเรียบร้อยนะครับ ซื้อร้านหยังวะไหนวะ ร้านน้องโบนะครับ สาขาสารคามนะครับ สำหรับใครที่อยากมากินนะครับได้สารคามนะครับได้เลยครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตกลับหอกันนะครับ ครับตอนนี้เฮาขึ้นรถแล้วเรียบร้อยเฮากำลังสิกลับหอสต๊อกศิลป์นะครับโดยอาจารย์เจมส์ขับรถนะครับ
ครับผมมัน ไปแล้วครับเจ้าของรถ
เจ้าของรถไปน้ำเมียครับเมียเครียดให้ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถไปนะครับ
ครับผมพอกันครับ
ครับตอนนี้เฮากำลังถึงหน้าหอเฮาเลยนะครับ เดี๋ยวสิเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับหอพวกเฮา หอพักสต๊อกศิลป์
หอนินทราช
หอนินทราชนะครับ
นินทราชทีมงานสต็อก
ครับ กำลังสิหอดหอแล้ว ตอนนี้เฮาก็ถึงที่พักเขาแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมขออนุญาตปิดคลิปเลยนะครับ อ่าคอมสต๊อกศิลป์ ปิดคลิปเลยครับเดี๋ยวไปเห็นหัวว่ะ
ขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับพี่นี่สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ